ค่ะภาพยนตร์ใกล้ฉายให้คนได้ดูแล้วเราตื่นเต้นอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็เอ่องานที่ทำออกมาเต็มที่ครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์กับสมบูรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วพร้อมพร้อมที่จะให้ชมได้ใน วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยแหละครับ
คาดหวังยังไงบ้างคะ
ก็คาดหวังให้ทุกคนชอบฮะทุกคนสนุกเพราะว่าเน้นทำหนังมาเพื่อให้เอ่อสนุกครบทุกรสทุกชาติครบหมดเลย
มันจะเป็นหนังผีที่เป็นผีธรรมดาทั่วไปที่หลาย ๆ คนเคยดูมาก่อน
ก็เป็นหนังผีอะครับเป็นเป็นหนังผีแน่ๆละไม่ต้องห่วงแต่ว่าในหนังผีมันก็มันก็จะไม่ไม่ได้แบบว่าเป็นหนังผี ตัวเดียวเรื่องเดียวเป็นหนังผีที่มีสามเรื่องแล้วก็หนังผีเราเราเชื่อว่าการนำเสนอที่เราเสนอออกมาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างแปลกไปจาก
อย่างดู teaser แล้วหลาย
จากเดิม
ๆ สามเรื่องมันจะมีแบบเข้ากันมีวิธีลิงก์กันยังไงคะในสามเรื่องที่มัน
เอ่อ พื้นฐานหลักคือเป็นหนังผียังไงยังไงก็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 เข้ากันแน่ๆเพียงแต่ว่าโดยอุบัติอุบัติเหตุที่มันเชื่อมโยงกันมาให้กลายเป็นสามเรื่องได้ครับผม
อ่าเห็นเห็นหนังผีจะได้ฉายแต่ว่าได้ข่าวว่าฉายประเทศฉายไปแล้วแปดประเทศ
ก็มีการติดต่อฮะตรงนี้อาจคงต้องทางทางเอ่อ เอ็ม เตอร์ที่นายต้องเป็นคนตอบนะเพราะว่าแต่เท่าที่เขาเขาเล่าให้ฟังก็คือจะมีตอนนี้ที่เอ่อตกลงกันแล้วก็มีแปดประเทศแล้วครับ
จะได้เลิกฉายเมื่อไหร่คะของเมืองนอกเอง
น่าจะถอยไปอีกสักประมาณสี่เดือนประมาณนั้นนะครับ
มีประเทศอะไรบ้างคะที่บอกได้ยัง
ยังยังตอบไม่ได้ครับแต่ว่าก็คือในในละแวกบ้านเราเนี่ยแหละครับผม
อันนี้เราทำหนังจากฉายต่างประเทศด้วยหรือเปล่า
นั้นอันนั้นน่าจะเป็นผลพลอยได้ส่วนหนึ่งนะฮะที่ที่ที่เราทำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำหนังก็ก็อยากให้คนจำนวนมากได้ดูอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆคือเราทำให้ให้คนไทยดูก่อนครับ
จริงๆแกนหลักของหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องการจะสื่ออะไรคะให้ข้อคิดหรือว่าอะไรเกี่ยวกับ
เอ่อแกนหลักจริงๆก็คือเป็นเรื่องของความรักความผูกพันที่ที่ที่เอ่อคนเรารักกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเอ่อเป็นคนรักอะไรเงี้ยฮะเอ่อรักกันแล้วเนี่ยเราเราเราจะรักกันด้วยด้วยวิธีไหนรักกันแค่พอดีแค่ไหนนะฮะแล้วก็จะพอพอ เกิดความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปไปเป็นผีหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เราเรายังรับเขาได้ไหมนั่นคือเป็นแกนหลักครับ
ว่าผลตอบรับดีตั้งแต่หนังยังไม่ฉายเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ดี ดีดีแน่ๆ
เสียงสูงมาก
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 <laughs> ดี
ไม่ต้องคิดเลย
ไม่ต้องคิดเลยดีดีครับยินดียินดี
กี่ร้อยล้านดีคะเรื่องนี้คาดหวัง
ครับผม
กี่ร้อยล้านดี
อ๋ออันนี้คงต้องต้องแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ความถูกใจของของของผู้ชมนะครับ
มีแผนจะเดินสายต่างประเทศไหมคะพี่พานักแสดงไปอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะมีนะฮะน่าจะมีนะถ้าที่เห็นทางทางทางทีมโปรโมทเขาเขาเตรียมเตรียมไว้อยู่ฮะมีครับ
อ่ะให้เป็นตัวแทนฝากดีกว่าค่ะเชิญชวนมาดูเลยว่า
ก็ อันนี้ พี่เวียดีกว่าไหม
ครับครับ
อ่าพี่เวียอ่ะ
พี่เวียพี่เวียเป็นตัวแทนเลย
ว่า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 ไงพี่ ครับผม
เป็นตัวแทนพี่เวีย
ฝากฝากฝากเชิญชวนมาดูภาพยนตร์กันหน่อย
ภาพยนตร์ของเรา
ครับก็ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมก็คือวันแรกที่เข้าฉายอย่างเป็นทางการทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่พี่เต้ยบอกว่าเราทำมาให้คนไทยดูก่อน
ค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นภาพยนตร์ที่ครบรสมากๆเป็นภาพยนตร์
จ้ะ
ผีที่ ครบรสที่สุดเลยตั้งแต่ผมเคย กำลังจะได้ดู
อ่า
นะครับก็ยังไงฝากทุกคนนะครับที่แบบ ช่วงสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เชิญคนรักเพื่อนรักกลุ่มคนที่รักเข้ามาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับ ก็คงได้มากกว่าความสุขสนานแน่นอนนะครับ ก็ยังไงมาดูกันเยอะๆนะครับ ครับผม